ช่วงเมาเผาขน
มาถึงช่วงเมาส์เผาขนครับสัญญาคุณผู้ชมว่า Voice of Love มาเนี่ยอยู่กันสัปดาห์เดียวไม่พอครับและแน่นอนสัปดาห์นี้ยังอยู่กับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่กันพร้อมหน้าครับอย่างที่บอกคือว่าวันนี้เราเบื่อรายการแบบว่ามาเรื่องบันเทิงแล้วเป็นรายการทำอาหาร
ค่ะ
เชฟสวัสดีเชฟวรการได้ยังครับ
สวัสดีแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็เลยจะร่วมสนุกกับบรรดาหนุ่มสาว
สวัสดีค่ะ
Voice of Love นะโดยการเป็นเกมทำอาหารวิธีการก็คือว่าเดี๋ยวพวกคุณแบ่งทีมกันก่อนเป็นทีมหญิงกับชายทีมชายไปทางนู้นเลยนะครับทีมหญิงทางนี้ ผมอยากจะเรียกเมนูนี้ว่าเป็นอาหารร่วมสาบาน พี่น้องร่วมค่ายเนี่ยต้องกินอะไรด้วยกันได้เพราะฉะนั้นหกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเอาไปประกอบอาหารเราจะมีเครื่องปรุงกลางเครื่องปรุงเนี่ยเป็นคู่ชนิดเดียวกันแต่คนละอย่างผมจะให้เป่ายิงฉุบเลือกกันคนละอย่างอ่ะคู่แรกแกรนกับพี่รุจเป่ายิงฉุบกันเลยใครจะได้เลือก อ่าแกรนจะได้เลือกก่อนนะครับ
อ่าได้แล้วก่อน
ไม่ต้องเลือกมาก็ได้ค่ะหนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ
หนึ่งเลยนะครับ เป็นไข่สดอ่าเชฟครับเกี่ยวกับเรื่องไข่เนี่ยต้องยังไงครับ
อ่า ถ้าไข่สดที่ดีนะคะต้องเป็นลูกวงลี
เดี๋ยวนะเชฟครับไข่ไม่ดีเป็นสามเหลี่ยมไงเหรอครับ โถ่เชฟไม่น่าเรียกให้ไหว้เลยจริง
คือว่า
ยังเจ็บไม่หายแต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตัวฉันเป็นอะไร ก็เริ่มจะชินนะ ก็แบบว่าได้
เดี๋ยวเราไปที่ครัวของเราครับแล้วดูซิว่าอาหารร่วมสาบานมื้อนี้ของพวกเขาจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวเชฟวรการเป็นคนตัดสินไปที่ครัวของเราเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนของการทำแล้วค่ะและวัตถุดิบแต่ละคนก็มีเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
อ้าวลุยเลยสิครับลุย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 เลยลุยเลย
เอาเลยค่ะ
ขอเวลาหน่อย วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันอยากลบเรื่องในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า
เวลาผ่านไปร่วมยี่สิบนาทีครับคุณผู้ชมวัตถุดิบที่พวกเขาเลือกมั่วๆมา แต่กลายเป็นอาหารสองจานเลยอาถามฝ่ายชายเราดีกว่าว่าคุณจะเรียกเมนูจานนี้ว่าอะไรครับ
นี่เขาเรียกว่าขนมจีนน้ำยาผัดไข่เค็ม
โอ้ ฝ่ายหญิงครับของคุณเรียกว่าอะไรครับ
ชื่อ ปลากระป๋อง เส้นแซ่บก็ได้มีพริกเยอะดี
อ๋อ เส้นแซ่บ
อ๋อ
ตอนทำนี่มันไม่สำคัญเท่าตอนกินนะครับคุณได้
หรืออะไรครับหรืออะไร
อ่ะ สามคนอ่ะลงมากินของเขา
ห่วงความโสดเขาแล้ว มันยังไม่
เอาเลยครับ คนนี้ต้องมาตัดสินทั้งสองเมนูนี้ก็คือเชฟวรการนี่นะครับเชฟ
ครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้ว อร่อยทั้งสองเมนูเลย
อ้าวยังไงเล่าแต่ว่าเอาเฮ้ย
แต่ว่า ต้องให้ ฝ่ายชายแพ้
เอ้า
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมทำอย่างเงี้ย
ก็อร่อยเหมือนกันเฮ้ยนี่ลำเอียงนี่นี่อยู่ฝั่งเขาแล้วลำเอียงเนี่ย
ใช่ใช่
คือเมื่อเมื่อกี้นี้เมื่อกี้อาจจะไม่เห็นใช่ไหมคะแต่พันเห็นเพราะว่าแอบมาขโมยไข่ไป
โอ้ไม่ได้เลยอะไรอ่ะ ใครขโมยใครใคร
ใครครับใคร
ใครอะไรหลักฐานอะไรหลักฐานตรงไหนอ่ะ
แอบขโมยวัตถุดิบไปเดี๋ยวเรามีหลักฐานให้ดู
เฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไร
อะไรอย่ามาขโมยของนะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยได้ไหม
ผัดเปรี้ยวเหรอ
นี่มันนี่มันข้าวผัดหรือว่าอะไรเนี่ย
มาม่าผัด
เออจริงด้วยก็ไม่ได้ขโมยก็ยืมเท่านั้นเอง
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า
เออก็ยืมมา
ออกตัวนิดนึงครับว่าเป็นความคิดของน้าเน็ก
ใคร
โทษนะครับ เดี๋ยวครับ
โอ้นี่มีขโมยครับโอ้
จ๋าจ๋าละจ๋าจ๋าละ
โอ้โห อย่างน้อยๆเราก็เชื่อแล้วครับว่า Voice of Love นี่ถ้าเขาอยู่ร่วมชีวิตกันยังไงไม่อดตายแน่นอนเพราะว่าเนื่องว่าสามสาวสามหนุ่มนี่ร่วมแรงร่วมใจมันถือมันถือเป็นสถานการณ์หนึ่งนะในการทำอะไรกินด้วยกันสะท้อนถึงอะไรหลายๆอย่างเลย
ใช่ค่ะ นั้นยากนั้นยาก
อ่ะวันนี้ร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณ Voice of Love ครับ
ขอบคุณค่ะ